เรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของปัญหาเยาวชนไทยทั้ง แนวโน้มว่าจะเป็นเด็กเจ้าอารมณ์เป็นคนดีกว่านะฮะเป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วก็เป็นคนที่ขาดศีลธรรมด้วยเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่พูดคุยกับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดวทรีปตีกุมารแพทย์เฉพาะทางเฉพาะด้านเด็กและวัยรุ่นและผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนในช่วงเล่าขานนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบร่ม จากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยจำนวน2รางวัลนะครับเป็นร่มกันแดดกันฝนสามารถพับได้แล้วก็พกพาได้สะดวกเพียงแค่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ SMS ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS นะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมาข้อมูลมีอยู่ว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับซึ่ง เดินรถตั้งแต่แครายจนถึงมีนบุรีเนี่ยนะครับ มีสถานีที่จะเปิดให้บริการทั้งสิ้นจำนวน30สถานีด้วยกันแล้วก็มีระยะทางในการเดินรถยาว34กิโลเมตรกับอีก500เมตรหรือ 34.5 กิโลเมตรนะครับทวนอีกครั้งครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับช่วงจากแครายถึงมีนบุรีจะมีสถานีบริการทั้งสิ้นจำนวน30สถานีแล้วก็จะมีระยะทางในการเดินรถยาว34กิโลเมตรกับอีก500เมตรหรือว่า 34.5 กิโลเมตรนะครับ นี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงจากแครายถึงมีนบุรีเนี่ยนะครับจะมีสถานีให้บริการทั้งสิ้นจำนวน30สถานีด้วยกันคำถามคือมีระยะทางในการเดินรถเนี่ยยาวเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกสทช.นะครับได้รับเชิญจากสำนักเลขาธิการสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศให้เป็นผู้ร่วมอภิปรายในช่วง High Level Segment Panel 1 ภายใต้หัวข้อ Ensuring Meaningful Connectivity for All นะครับในการประชุมสภาบริหารของสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศประจำปี 23 โดยศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะได้ขึ้นอภิปรายร่วมกับผู้แทนระดับสูงจากประเทศญี่ปุ่น กานาประเทศเคนยาประเทศโปแลนด์โรมาเนียซาอุดิอาระเบียแอฟริกาใต้สมาพันธรัฐสวิส และก็ประเทศแทนซาเนียนะครับในประเด็นเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล โดยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมการส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัลและความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆนะครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัยกระทรวงสาธารณสุขและโรงพยาบาลเพื่อใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีโทรคมนาคม พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรให้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับ ที่ประชุมซึ่งเป็นระดับผู้แทนระดับรัฐมนตรีของประเทศสมาชิกสภาบริหารยังได้ร่วมกันหารือเกี่ยวกับแนวทางยุทธศาสตร์และประเด็นที่สำคัญของ ITU เพื่อนำไปต่อยอดในการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัลต่อไปด้วยนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมกำลังทำการก่อสร้างโครงการทางพิเศษ กำลังทำการก่อสร้างทางพิเศษนะครับในโครงการสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่3นะครับจึงขอแจ้งปิดการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรเป็นการชั่วคราวที่บริเวณถนนราชบูรณะทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกกรุงเทพมหานครช่อง ติดกับเกาะกลางนะครับจำนวนฝั่งละ2ช่องจราจรเพื่อดำเนินการติดตั้งคานขวาง ของโครงการโดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับเริ่มตั้งแต่เวลา 22 น.จนถึง 4 น.การทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับ ขอเชิญออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ 2 ปีนะครับซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นแบบดิจิตอลก็ได้นะครับเป็นสลากดิจิตอลโดยมีเงินรางวัลรวมมูลค่า 60 ล้านบาทเนี่ยรออยู่นะครับจะแบ่งออกเป็น รางวัลพิเศษจำนวน 10 รางวัลรางวัลละ 3 ล้านบาทรวมมูลค่า 30 ล้านบาทและยังมีรางวัลที่ 1 มูลค่า 30 ล้านบาทอีกด้วยนะครับรวมแล้วก็เป็น 60 ล้านบาทสามารถออมผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขานะครับหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกัน หมดเขตรับฝากวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลังนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้เช่นกันนะครับ ช่วงค่ำวานนี้ครับ ที่บริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษอาจนรงค์ 3นะครับนางชินนาถคุณเจริญรองผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยฝ่ายปฏิบัติการนะครับได้เป็นประธานในการจัดการฝึกซ้อมแผนป้องกันการก่อวินาศกรรมด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษ และโครงการทางพิเศษ ประจำปี 2566 นะครับโดยการทางพิเศษได้จัดฝึกซ้อมในรูปแบบเสมือนจริงซึ่งเป็นการจำลองสถานการณ์การก่อวินาศกรรมการลอบวางระเบิดบริเวณห้องน้ำสาธารณะที่ด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษอาจนรงค์ 3นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานเป็นอย่างดีจากหน่วยงานภายในการทางพิเศษแห่งประเทศไทย และก็จากหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องนะครับกิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่การทางพิเศษได้ให้ความสำคัญแล้วก็จัดให้มีการฝึกซ้อมเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเพื่อรับมือกับภาวะวิกฤตหรือว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น และยังเป็นการสร้างความมั่นใจว่าการทางพิเศษมีกระบวนการจัดการที่ทำให้องค์กร ดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่องสามารถควบคุมและบรรเทาความเสียหายรวมถึงผลกระทบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและผู้ที่มีส่วนได้เสียทุกกลุ่มด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าขานครับเรื่องของปัญหาเยาวชนไทยแนวโน้ม มีทั้งเจ้าอารมณ์มีทั้งเห็นแก่ตัวมีทั้งการขาดศีลธรรมเลยนะครับไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดว ทรีปตีกุมารแพทย์เฉพาะด้านเด็กและวัยรุ่นและผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีคุณพีรพันธ์สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ สามด้านนี้เหนื่อยเลยนะฮะคุณหมอ
สามด้านหมายถึง
เจ้าอารมณ์เห็นแก่ตัวขาดศีลธรรมที่คุณหมอ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าต้นแบบเองตอนนี้ก็มีปัญหานะ
ครับ
คือผู้ใหญ่ฮะ
ผู้ใหญ่ฮะ
คือเวลาเราพูดถึงเรื่องของเด็กและเยาวชนขาดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องถามเราวิธีคิดง่ายๆถามว่าเวลาครอบครัวหล่อหลอมคนขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันต้องทำดีให้ลูกดูใช่ไหม
อืม
การทำดีให้ลูกดูไม่ต้องท่องเลยว่าเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกันมันไม่ต้องท่องเลย
ฮะ
จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยเช่นผมพูดง่ายๆนะไม่ใช่ผู้ใหญ่โกหกพกลมไปวันๆแต่ให้เด็กซื่อสัตย์
ครับ <laughs> เขาคงจะเชื่อนะ
ผู้ใหญ่เจ้าอารมณ์แบบไหนก็ได้
เออ
หลุดฟิวขาดแบบไหนก็ได้แต่เด็กต้องคุมอารมณ์ได้
ครับ
ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่วิธีคิดแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้องค์ประกอบพวกนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเข้าใจว่านี้จะโทษฝ่ายเดียวไม่ได้ต้องกลับมาดูแม้กระทั่งองค์คาพยพของผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่เองกำลังทำอะไรให้เด็กดูอยู่แล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีไหมคุมสติอารมณ์ได้ไหม
อืม ครับ อืม ครับ
คุยกันด้วยเหตุด้วยผลไหมแล้วก็เป็นคนที่สามารถมีความซื่อสัตย์มีวินัยเราศูนย์คุณธรรมเองเนี่ยผมได้มีโอกาสทำดัชนีชี้วัดคุณธรรมนะคุณพีรพันธ์
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ดัชนีชี้วัดคุณธรรมเนี่ยคุณธรรมปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นนามธรรมนะ
ฮะ
คุณธรรมสัมผัสได้จับต้องได้วัดได้กินได้ถ้าจำเป็นกู้ตังได้
<laughs> จริงฮะ
คือสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันทำให้วัดได้ซึ่งกลายเป็นกำลังจะกลายเป็นนวัตกรรมนานาชาติคือประเทศไทย
ครับ
แล้วก็โดยที่ผมนำทีมวิจัยในการที่จะพัฒนาเรื่องราวของดัชนีชี้วัดคุณธรรมโดยแปรรูป ตัวคุณธรรมเป็นพฤติกรรมที่ดี
อืม
แต่ประพฤติปฏิบัติจนกลายเป็นพฤตินิสัยแล้วเราเอาแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติพอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูนั้นน่ะมาถอดรหัสเลยว่าพฤติกรรมคนไทยแบบไหนที่เรียกว่าพอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสาเชิงพฤติกรรมเลยและประชาชนเป็นคนประเมินตัวเองฮะบนวิถีชีวิตของตัวเองเป็นเสียงของประชาชน
ครับ เออ
และเราก็ประเมินใน3กลุ่มอายุก็คือกลุ่มที่เด็กเยาวชนที่เมื่อกี้คุณพีรพันธ์พูดถึง
ครับ
ที่ว่าขาดวินัยไม่ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อะไรทำนองนี้นะขาดศีลธรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยตรงนี้อันนี้คือกลุ่มเด็กและเยาวชนใช่ไหมแต่เราก็ทำในกลุ่มผู้ใหญ่ไปด้วยก็คือกลุ่ม 25-40 ปีที่กำลังอยู่ในวัยแรงงาน นะ ในขณะเดียวกันเราก็ทำในกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ
ผู้สูงไม่เรียกว่าผู้สูงอายุแต่เรียกว่าอายุ40ปีมากด้วยประสบการณ์เอางี้ดีกว่า
ฮะ
แล้วก็นับรวมไปจนถึงผู้สูงอายุด้วยก็คือพวก60ปีอัพอะไรขึ้นไปด้วยนับรวมไปด้วยเลยฮะอยู่ในกลุ่มนี้เลยทำในทั้งพี่น้องเกษตรกรทำนะทั้งในกลุ่มที่เป็นข้าราชการกลุ่มที่เป็นทำงานภาคเอกชนจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือจะเป็นฟรีแลนซ์หรือจะอยู่ในภาคไหนก็ตามเนี่ยเราฟังเสียงประชาชนโดยแบบสำรวจของดัชนีชี้วัดคุณธรรมทำทั้งประเทศไทย
ครับ อืม ครับ
ที่ท่านพีรพันธ์ทราบไหมว่าผลลัพธ์นี่ออกมาเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มของ ในเด็กและเยาวชนในมิติพอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญูนั้นไม่มีแท่งไหนสีแดงและสีม่วงมันมี5สีนะคือถ้าดีมากนี่สีเขียวถ้าดีเนี่ยสีเหลืองถ้าเกิดว่าเริ่มส่งสัญญาณเตือนแล้วเนี่ยอันนี้จะกลายเป็นสี
ฮ่าฮ่า
แดง
ครับ
สีส้มแล้วถ้าแย่แล้วเนี่ยสีแดงแต่ถ้าเข้าขั้นวิกฤตเลยเนี่ยอันเนี้ยสีม่วงฮะ
อืม
บอบช้ำปรากฏว่าไม่มีแท่งไหนสีแดง
อืมก็ดีสิครับ
แต่พอไปวัดในกลุ่ม 25-40 ปีในกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ย ปรากฏว่าแดงทั้งแท่งเลยทั้ง ในมิติแดงทั้งประเทศนะอันนี้ก็คือในมิติของวินัยและความรับผิดชอบนะ
ครับ อืม
แล้วท่านพีรพันธ์ทราบไหมว่าบางตัวชี้วัดเนี่ยอาการหนักนะเช่นยอมทำผิดกฎกติกาทางสังคมเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จ
ฮะ
ยอมทำผิดวินัยกฎจราจรถ้าแน่ใจว่าไม่มีความเสี่ยง
อ๋อเหรอครับ
พูดง่ายๆก็คือขับสวนทางได้ถ้ารู้ว่า
ไม่มีตำรวจ
มันไม่เสี่ยงนะ
อืม
ไม่มีตำรวจมันไม่มีความเสี่ยงฉันก็ขับสวนทางได้เลยอะไรอย่าง
โอ้น่ากลัวจัง
อันนี้คือผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่นะคุณพีรพันธ์ไม่ได้กำลังพูดถึงเด็กเลยนะ
โอ้โห ครับ
แล้วผู้ที่มากด้วยประสบการณ์ที่บอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนดีที่มันไม่ลวกเนี่ยนะ
อืม
ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะอันดีที่ไม่ลวกนี่หมอเติมเองนะฮะ
ฮะ
เขาไม่ได้ว่ามาอย่างนั้นหรอกฮะแต่หมายถึงว่าปรากฏว่ากลุ่มนี้พอเพียงแดงทั้งประเทศฮะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่หมอกำลังสะท้อนอยู่ก็คือว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กเท่านั้นนะคือเวลาเราผมคิดง่ายๆก็คือว่าสมัยพ่อแม่เลี้ยงเราเนี่ยพ่อแม่ที่ทำดีให้ลูกดูและบ้านที่เป็นบ้านนะ
ครับ
ระบบการศึกษาที่ไม่ได้มุ่งเน้นแต่เกรดทุกวันนี้ท่านไปดูมหาวิทยาลัยสี่ทุกมหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้สนใจคนดี เขาสนใจคนเก่งฮะเขาเอาเก่งความเกรดเนี่ยถ้าสมมุติว่าพี่ท่านพีรพันธ์ได้เกรด 3.9 4.00 เนี่ยท่านจะขึ้นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
อืม ใช่ครับ
แต่เขาไม่ได้มานั่งดู portfolio ความดีนะ
อ่า
เขาไม่ได้สนใจตรงนี้นะเขาแคมเปญเขารณรงค์อยากได้คนดีแต่รูปธรรมความชัดเจนไม่ได้ไปวางไว้ในลักษณะนั้น
ครับ
โดยตั้งตรรกะอยู่อย่างเดียวก็คือว่าอ๋อมันทำยากวัดยากก็อย่าวัดมันซะเลย
อ่า เอาเกรดดีกว่า
ก็ถ้าเกิด
อืม
ถ้าผมคิดอย่างนั้นเนี่ยนะป่านนี้ดัชนีชี้วัดคุณธรรมก็ไม่แจ้งเกิดในประเทศไทยครับ
อืมครับครับ
มันคงไม่เกิดนวัตกรรมแบบนี้เกิดขึ้น แล้วนิยามของคุณธรรมก็ไม่ได้เหมือนกับไอในสมัยเดิมที่เราใช้คำว่าคุณธรรมถ้าเอาตามในราชบัณฑิตยสถานก็จะกลายเป็นสภาพอันดีงามอะไรทั้งหลายหมอไม่ได้เอาแบบนั้นฮะ
ครับ
เราศูนย์คุณธรรมเองเราก็ยกเลิกรางวัลบุคคลคุณธรรมต้นแบบไปด้วยนะฮะ เรายกเลิกฮะเราไม่ได้ให้ฮะ
ฮะ
และให้อะไรฮะไปให้ที่พฤติกรรมฮะ
พฤติกรรมอืม
เรายกย่องพฤติกรรม จุดๆที่เกิดขึ้นจากบุคคลคนนี้ศูนย์ขอออกประกาศยกย่องและชื่นชม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพอมันออกมาในรูปอย่างนี้เนี่ยมันจะเห็นเลยว่าดัชนีชี้วัดคุณธรรมก็เลยออกมาเป็นลักษณะของพฤติกรรม ทีนี้เวลาชีวิตที่เราเติบโตมาในสมัยอดีตเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพ่อแม่ที่ทำดีให้ลูกดูผมเคยเป็นประธานคัดเลือกแม่สู้ชีวิตสมัยอยู่มหาวิทยาลัยมหิดลขออภัยที่เอ่ยนามนะฮะองค์กรแต่เป็นมหาวิทยาลัยที่ ผมเคยอยู่ทำงานอยู่ด้วยเนี่ย
ครับครับ
ตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปีที่ทำงานอยู่ที่นั่นได้มีโอกาสเป็นประธานคัดเลือกแม่สู้ชีวิตเนี่ยเราพบความดีงามมากมายเลยนะคือแม่ที่ทำดีให้ลูกดูอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราพบว่าลูกมีจิตสำนึกหมดเลย
อืม
แล้วแม่ที่นำลูกสู้ชีวิตไปด้วยกันโปรดเข้าใจนะนำลูกสู้ชีวิตไปด้วยกันเราพบว่าเด็กเหล่านั้นกลายเป็นเด็กไทยหัวใจแกร่งฮะ
ฮะฮะ
แล้วพอชีวิตที่ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามไปแม่เหล่านั้นทำให้ลูกๆหลานตัวเองขึ้นมาเป็นจิตอาสาน้ำใจแบ่งปันที่เราพูดกันมาตลอดเลยว่าเราเป็นประเทศที่มีน้ำใจมีความเอื้ออาทรมิตรไมตรีต่อกันเราก็เคยพูดอย่างนี้มาตลอดเลยแต่ทำไมสังคมปัจจุบันนี้เห็นแก่ตัวมากขึ้นเพราะว่าหลายเรื่องระบบมันเปลี่ยนไปฮะ
อืม ครับ
ชุมชนก็เล็กลงบ้านก็เล็กลงแบบฝึกหัดชีวิตก็ไม่มีไปที่รั้วโรงเรียนก็ใช้เกรดในการแข่งขันกันซะตั้งแต่ชั้นประถมวัยอนุบาลนะฮะ แล้วต่อเนื่องไปจนยันมหาวิทยาลัย ก็ต่อเนื่อง เราอยากได้คนดีแต่ก็ไม่มีพื้นที่ให้คนดีมีที่ยืน
ครับ
เนี่ยสภาพในลักษณะอย่างเงี้ยมันคงไม่ใช่เพียงแค่ขาดศีลธรรมหรอกประเด็นก็คือว่าวิถีชีวิตของเราตอนนี้มันกำลังดำเนินด้วยวิถีอะไร
อืม ฮะ
ครับ
ครับแม่ฟังดูแล้วก็จะบอกว่าเรามันน่าจะมีทางออกให้กับสังคมเกี่ยวกับปัญหาแบบนี้ไหมอาจารย์
มันมีแต่ประเด็นก็คือเราจริงใจจริงจังทำไหมล่ะ
อืม อาจารย์ลองเสนอก่อน
คือ ถ้าสมมติเราจริงใจจริงจังทำนะเอาตั้งแต่เอาถ้าสมมติเราเอา microsystem เลยก็ได้
ฮะ
เอา microsystem ประเด็นแรกแรกเลย ผู้ใหญ่ทุกคนก้มลงมองดูตัวเองก่อน
ครับ
ว่าวันนี้ปัญหา พฤติกรรมไม่ดีในตัวเราที่เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วพฤติกรรมที่ดีที่เราอยากทำแต่เรามัวแต่รอเลิกเบิกโรงอยู่ไม่ลงมือทำสักทีเนี่ย
อืม
เอาเลยแปะฝาบ้านเขียนเลยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพ่อจะเปลี่ยนนิสัยจุดๆๆนี้และพ่อจะทำความดีจุดๆๆนี้ให้ลูกหลานรู้เลย
ครับ
แล้วคนที่จะเป็นกระจกสะท้อนเลยลูกหลานจะเป็นคนสะท้อนโอ้เดี๋ยวนี้พ่อเราเปลี่ยนไปพ่อเราเป็นคนที่อ๋อไม่เขาไม่สูบบุหรี่แล้วนะเขาออกกำลังกายนะเขาดูแลสุขภาพนะเขามีวินัยนะเขาไม่ได้โกหกพกลมไปวันๆเขาไม่ได้อารมณ์ระเบิดตลอดเวลาแต่ให้ลูกมีความซื่อสัตย์ไม่ใช่
อืม ฮะ
เขาทำเป็นตัวอย่างที่ดีอันนี้เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นอย่างนี้ก่อน
อันที่สองนะก็คือว่าเมื่อมาในบ้านที่สมาชิกในบ้านพูดคุยด้วยกัน แล้วตกลงกติกาวินัยสมมติเราเรื่องวินัยก็ได้วินัยกติกา
ครับ
พ่อคือไม่ใช่พ่อ
อาจารย์ฮะ
เข้าใจความหมายจะเป็นบ้านเนี่ยก็คือครอบครัวกำหนดกติกาเสร็จแต่ผู้ใหญ่ยกเว้นแต่เด็กต้องปฏิบัติผู้ใหญ่ทำเป็นด้วยกันเอาตั้งแต่บ้านเลยไปที่รั้วโรงเรียนวันนี้โดยเฉพาะในชั้นเด็กเล็กเอาตามพระราชบัญญัติเด็กปฐมวัยก็ได้นะเอาตามเจตนารมณ์นั้นเลยในมาตรา8ที่พูดถึงเลยว่า
ครับ ครับ
ท่านต้องยกเลิกการสอบคัดเลือกทั้งหมด สอบคัดเลือกไม่ได้
อืม
เพราะว่าการสอบคัดเลือกมันคือการสั่งสมความเห็นแก่ตัวให้กับเด็กไงก็คือ
ครับครับครับ
เหยียบกันขึ้นไปถ้าเราทำตั้งแต่อย่างนี้ในชั้นช่วงชั้นที่หนึ่งไม่ต้องปรับเกรด สู่เชิงสมรรถนะ
ครับ
และทำให้มีเวลาในการเรียนรู้แบบฝึกหัดชีวิตเรียนรู้กับการเอื้ออาทรเข้าใจตรงกันเนี่ยในชั้นเรียนโตๆก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของพื้นที่คนดีมากขึ้นเนี่ยผมเข้าใจท่านจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ ครับได้ครับ
ชุมชนการมีความเอื้ออาทรแต่ละการเปิดระบบที่เลี้ยงครอบครัวพลังบวก
ครับ
ตรงนี้ก็คือตัวอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ
อืมน่าสนใจนะฮะอ่ะเอาละครับวันนี้ผมรบกวนอาจารย์คุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวการหน้าคุยกันใหม่นะครับคุณหมอครับขอบพระคุณนะครับ
ยินดีครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดวทรีปตีนะครับกุมารแพทย์เฉพาะด้านเด็ก และวัยรุ่น ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับในช่วงเล่าขานเราคุยกันก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถแก้ไขได้อย่างน้อยก็อย่างที่คุณหมอบอกนะฮะเริ่มต้นจากผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆก่อนก็แล้วกันแล้วก็เขาจะได้เลียนแบบตามพฤติกรรมดีๆเหล่านี้เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าขานนะครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแต่ว่ามีทดลอง เดินรถอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาแถวๆรามอินทราก็จะเห็นอยู่ โครงการนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ที่แครายแล้วก็ไปสิ้นสุดที่มีนบุรีนะครับ มีสถานีที่จะเปิดให้บริการจำนวนทั้งหมด30สถานีด้วยกันคำถามคือมีระยะทาง จากแครายจนถึงมีนบุรีเนี่ยระยะทางยาวเท่าไหร่นะครับคำตอบคือ34กิโลเมตรกับอีก500เมตรหรือ 34.5 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ